งค์ร้อยนะครับในหลวงโบกพระหัตถ์นะครับแบงค์ร้อยนะครับในหลวงโบกพระหัตถ์นะครับงดงามนะครับมีตัวหนังสือแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมนะครับเพื่อประโยชน์นะครับแห่งมหาชนชาวสยามนะครับ สมัยนั้นยังเป็นสยามเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆสวยงามนะครับสวยงามนะครับ งดงามแบบนี้เลยนะครับ สามหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าใจเลยนะครับงดงามขนาดนี้นะครับ อืม ประเทศเรานะครับยิ่งใหญ่นะครับอาณาจักรของเรานะครับยิ่งใหญ่นะครับอาณาจักรของเรานะครับ เป็นสยามมาก่อนเลยนะครับสยามยังอยู่นะครับทุกวันยังอยู่ในใจตีนะครับสยามก็ยังอยู่ในใจตีนะครับ รักและบูชามากๆเลยนะครับเพื่อนๆที่ต้องการไปเก็บไว้นะครับถ้าไปเก็บในธนาคารนะครับ ถ้าไปเก็บในธนาคารโอ้โอ้ยเพิ่งเห็นนะครับโอ้ยเพิ่งเห็นครับเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆเพิ่งเห็นนะครับเอาว่าเห็นพร้อมกันแล้วกันนะโอ้ เก้า อาร์ นะครับสี่สี่เก้านะครับ แล้วก็หกเก้าเก้าเก้าไหม หกเก้าเก้านะครับเลขสวยมากเลยนะครับเนี่ยเอาละครับรีบได้รีบนะครับเร็วได้เร็วนะครับสวยงามครับ